ณ หมู่บ้านกลางหุบเขา มีแพะสามพี่น้องชื่อว่าปุกปุก ปิกปิก และปุ๋ยปุ๋ย พวกเขาอาศัยอยู่ในทุ่งฝั่งหนึ่ง และมองไปยังทุ่งหญ้าฝั่งโน้นที่เขียวขจีและน่าอยู่กว่ามาก แต่ระหว่างพวกเขากับทุ่งนั้น มีสะพานไม้เก่าที่ทุกคนพูดกันว่าใต้สะพานมีบางอย่างน่ากลัว วันหนึ่งปุ๋ยปุ๋ยพูดขึ้นว่า ถ้าเราไม่ลองข้าม เราจะไม่มีวันรู้เลยว่าฝั่งนั้นเป็นยังไง ขณะที่ปุ๋ยปุ๋ยค่อยๆเดินขึ้นสะพาน จู่ๆก็มีเสียงต่ำดังขึ้นว่า ใครเดินอยู่บนสะพานของข้า ปุ๋ยปุ๋ยสะดุ้งเล็กน้อย แต่ยังคงยิ้มกล้าๆเอ่ยว่า หนูชื่อปุ๋ยปุ๋ยค่ะหนูแค่อยากไปเก็บหญ้าไปแบ่งให้พี่ๆค่ะ เงาเงียบไปพักหนึ่ง แล้วเสียงเดิมก็ตอบกลับมาเบาๆ ไม่เคยมีใครบอกข้าแบบนี้เลย ไปเถอะเด็กน้อย ปุ๋ยปุ๋ยข้ามสะพานได้สำเร็จ เธอเด็ดหญ้าเต็มปากแล้วยิ้มกว้าง ตะโกนกลับไปว่า ไม่ได้น่ากลัวเลย เขาแค่เหงา ตั้งแต่นั้นมา สะพานเก่าก็กลายเป็นสะพานแห่งความกล้า บางสิ่งที่เรากลัวอาจแค่รอใครบางคนกล้าที่จะเข้าใจ